โกโก้ก้าวไกลชาติไทยพัฒนา สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ดีใจมากเลยนะ อี พี นี้ คือดีใจแทนเกษตรกร ดีใจแทนประชาธิปไตยนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับ ให้ความสำคัญกับการเลือกผู้นำประเทศ ปลื้มใจไหมนะครับ ที่เรามีผู้นำที่สามารถสื่อสารเป็นภาษากลางได้ ภาษากลางคือทุกคนในโลก สื่อสารกันนะครับ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยรู้สึกมีความหวัง คือ ผู้นำคนใหม่นะ ถึงจะติดขัดเรื่องปัญหาเรื่องสวอะไรเนี่ย ผมคิดว่าคุณธรรมมันจะทำให้ ชาติบ้านเมืองดีขึ้นนะครับ แล้วท่านที่รักใน สถาบันนะครับ รักในแผ่นดินไทย ก็อย่าโยงเรื่องนี้นะ เรื่องประชาธิปไตยกับในหลวงนะครับ อาจารย์ป๊อปโกโก้ ใส่เสื้อเหลืองนะครับ รักและเคารพในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็รัชกาลที่สิบนะครับ และรักผืนแผ่นดินไทยยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองนะครับ พรรคการเมืองที่แพ้การเลือกตั้งก็เลิกใช้วาทกรรมเรื่องของชังชาตินะครับ ประเทศไทยคนไทยไม่มีใครชังชาติหรอกครับ ช่วยจำไว้เลย ใส่ไว้เลยว่าไม่มีคนไทยคนไหนชังชาติหรอก สาเหตุที่เขาอยากเปลี่ยนประเทศ เพราะการบริหารที่เห็นแก่ได้ของกลุ่มทุน นั่นก็เลยทำให้ลูกหลาน จำเป็นจะต้องย้ายประเทศไปอยู่ที่อื่น วันนี้คำว่าประชาธิปไตยคำว่าโปร่งใสตรวจสอบได้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ดีใจกับประชาธิปไตยด้วยนะครับ คะแนนเสียงท่วมท้น และก็เป็นมติเอกฉันท์การรวมพรรคก็เป็นมติเอกฉันท์อยากจะให้เคารพความเป็นประชาธิปไตย และที่สำคัญเน้นย้ำอย่า ตัดสินใจกับคลิปที่ นำเสนอเพียงแค่คลิปเดียวนะครับ แต่อยากให้ ดูชีวิตวิถีชีวิตแบบยาวๆนะครับ อาจารย์ป๊อปโกโก้ ผมทำโกโก้มาตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะ เป็นรูปเป็นร่าง ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะครับ หกสี่ หกห้า หกหก แปด ปีพอดีนะครับ ความโชคดีของผมคือ เป็นยูทูบเบอร์ อันเนี้ยหนึ่งแล้วคือความโชคดี เรามีผู้ติดตามนะครับ เกือบครึ่งแสน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมมียอดวิวที่มีคนติดตามเยอะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคือ อ่าเขาเรียกว่าผมมีสปอตไลท์ ทำให้ พรรคการเมืองหลายพรรคนะครับ เข้ามาจีบ คือทุกคนมีสิทธิ์มาจีบหมด แต่ว่านโยบายต่างๆ เราก็เข้าใจกันดีนะครับ หลายต่อหลายพรรค ถามว่ามีการซื้อเสียงไหม ตอบกันตรงๆครับ มันเป็นวัฒนธรรม ที่ชาวบ้านต้องไปซื้อเสียง เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่มี เขาก็ต้องการ คนที่มีไม่เข้าใจคนไม่มีหรอกครับ หนึ่งพัน ของชาวบ้านเนี่ยมันเยอะนะ หนึ่งพัน เนี่ยเขาอยู่ได้เดือนหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปว่าคนที่เขาซื้อเสียงนะครับแต่ปรากฏการณ์ใหม่ของประชาธิปไตยได้เปลี่ยนขั้วไปเลยผมถามว่าจังหวัดชุมพรมีการซื้อเสียงไหมมีเหมือนเดิม แต่วันนี้รับเงินแต่ไม่กานะครับก็เลยมีปัญหาทะลงทะเลาะกันนั่นเป็นเรื่องของคนที่เขากลับเนื้อกลับตัวและต้องการให้ชาติบ้านเมืองพัฒนา อี พี นี้ก็เลยดีใจแทนประชาธิปไตยนะครับแล้ว คนที่มีปัญญานะจะแยกระหว่างประชาธิปไตยและกษัตริย์อย่างชัดเจนนะครับไม่มีคนไทยคนไหนไม่รักแผ่นดินหรอก คนไทยทุกคนรักแผ่นดินเกิดรักบรรพบุรุษและคนไทยมีขนบประเพณีก็คือเคารพบรรพบุรุษครับ สบายใจได้ท่านไม่ไว้ใจเหรอลูกหลานของท่านจะไม่รักพ่อรักแม่มันต้องมีเหตุครับการที่จะไม่รักคือพ่อกับแม่ทำกับลูกหลานมาอย่างไรแต่ถ้าเราเป็นพ่อแม่ที่ดี เป็นบรรพบุรุษที่ดีมันไม่มีลูกหลานคนไหนหรอกที่จะไม่รักแผ่นดินไม่รักพ่อแม่ผู้ใหญ่อย่างเราเราต้องแยกประเด็นให้เป็นนะแล้วอย่าเอาผมไปพาดพิงกับการเมืองใดๆเลยเพราะมันไม่ยั่งยืน สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้คือทำเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรพื้นฐานก็คือเกษตรอินทรีย์ครับตาม พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ ทรงปรีชาชาญมากทรงคาดการณ์อนาคตล่วงล่วงอนาคตเป็นสิบสิบปีครับว่าจะเกิดวิกฤตอาหารโลก และผมก็ได้ดำเนิน การทำเกษตรอินทรีย์ตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้าและนี่คือเรื่องที่ประชาชนคนไทยจะต้องรู้และตระหนัก ผมเป็นวัยรุ่นนะครับผมคือวัยรุ่นคนหนึ่งเมื่อเจ็ดปีที่แล้วผมอายุประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า วันนี้ปัจจุบันนี้ผมสี่สิบสองนะ ผมทำเกษตรอินทรีย์มายาวนานนะครับทำมาเจ็ดปีถ้าทำมาเจ็ดปีเข้าปีที่แปดถ้าเรียนหนังสือเนี่ยตอนนี้คือจบปริญญาโทไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และผมบอกเลยคนไทยโชคดีมหาศาลอย่างแรกคือเราเป็น แผ่นดินที่ดินดี สองน้ำเราดี สามแสงเรามีนี่คือทรัพยากรธรรมชาติที่เหลือเฟือแล้ว นี่คือคำว่าสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิคือดินดี น้ำดีแสงดีนี่ก็เลยเป็นพื้นที่ที่เพาะปลูกอย่างดีนะครับแล้วยังมีนานาประเทศอยากได้ประเทศไทยเป็นกองกำลังที่เหลือเกินทำให้เราเนี่ยเนื้อหอมนะครับก็เกิดมีข่าววงนอกวงในแต่วันนี้ การที่จะจัดการองค์กรและบริหารองค์กรได้โดยง่ายเนี่ยครับง่ายนิดเดียว บริหารให้โปร่งใส แม้กระทั่งโจรนะไปเอาของที่มันขโมยมาแล้วเราไปขโมยมันอีกครั้งหนึ่งมันยังโกรธเราเลย แล้ววันนี้ เงินที่ชาวบ้านเขาจ่ายภาษีไปแล้วคุณมาโกงเขาไปอ่ะชาวบ้านเขาไม่โกรธหรือยังไงครับ แล้วสสคือผู้รับใช้นะครับไม่ใช่เป็นเจ้านายประชาชน วันนี้พอประชาชนเขาลุกขึ้นมาต่อต้านคุณเห็นอะไรหรือเปล่าครับนักการเมืองและท่านผู้นำวิธีการเป็นผู้นำอย่างธรรมชาติไม่ต้องซื้อเสียงเลย ทำให้เห็นทำให้มีทำให้เกิดประโยชน์ ทำให้ชัด นี่คือสิ่งที่พรรคสีส้มเขาทำนะครับ เขาทำให้เห็นชัดเจนเขาทำให้รู้ว่าทิศทางของชาติจะไปทางไหน วัยรุ่นยุคใหม่เขา เขาเขาอึดอัดมาแปดปีนะครับย้อนไปเมื่อแปดปีคนที่อายุประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสองจนถึงสิบแปดเนี่ยตอนนั้นนะเขาเพิ่งจะอยู่ประมาณมหนึ่ง เห็นไหมครับว่าเด็กมหนึ่งขึ้นมาแล้ววันนี้มันเป็นพลังที่แรง เพราะผู้ใหญ่ อดีตผู้ใหญ่บริหารไม่ชัดเจนอย่าปกครองประเทศด้วยความหวาดกลัวเด็ดขาดนะครับ มันจะไม่ยั่งยืนและนี่คือผลของการปกครองประเทศด้วยความหวาดกลัว สอนลูกสอนหลานก็อย่าสอนด้วยความหวาดกลัวนะครับแต่สอนให้เขาเกิดความสุขให้เขาเกิดความรัก นี่คือสิ่งที่ต้องทำการศึกษาไทยเป็นปัญหาใหญ่นะ เราสอนให้หวาดกลัวนะครับและวันนี้ ขอบคุณผมรู้แน่ๆว่า พรรคสีส้มเขาเปลี่ยนระบบการศึกษาแน่นอน ดาวพลูโตห่างกับดาวเนปจูนกี่ปีแสงผมไม่รู้หรอกและผมก็คงไม่ไป ผมไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบ อีลอน มัสก์นะครับที่จะไปดาวอังคาร ชีวิตมนุษย์มันสั้นเหลือเกินนะครับแค่ ใบไม้ร่วงเท่านั้นเองนะครับหนึ่งร้อยปี อาจจะอยู่ไม่ถึง สูบบุหรี่ไปแล้วเท่าไหร่ ดูดกัญชาไปแล้วเท่าไหร่ กินเหล้าไปแล้วเท่าไหร่นะครับแล้วยังมีเรื่องให้เราเสียชีวิตแบบง่ายๆอีกเยอะแยะไปหมดเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องตระหนักว่าถึงเวลาจะต้องลงก็ลงอย่างสง่างาม อย่าให้ประชาชน ไปเผาบ้านเผาเมืองแบบประเทศที่มันมีปัญหาหลายๆประเทศเป็นยกตัวอย่างนะครับผู้นำประเทศเห็นไหมศรีลังกาอย่างเงี้ยเวเนซุเอลาอย่างเงี้ย ประเทศไทยเราอยู่ในคำว่าสุวรรณภูมิคือปกครองด้วยความ เขาเรียกสงบสุขมานานนะครับเรา รักรับรับทุกชาติรับทุกศาสนาและผมไม่อยากให้คนไทยแบ่งแยกว่าสีโน้นดีสีนี้ดีนะครับมาทะเลาะ เราทะเลาะกันนักการเมืองเขาไม่ทะเลาะกันครับเขามาดูที่ผลประโยชน์วันนี้ให้กลับมาดูว่า พรรคไหนที่เขามีนโยบายทำให้ชาติบ้านเมืองเจริญ สนับสนุนนะครับเพราะวันนี้เรื่องของชังชาติขายชาติมันเป็นวิธีการที่ทำให้คนไทยแตกแยกพอ ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะทำอะไรก็ใช้วลีง่ายๆชังชาติไอ้พวกไม่ชังชาติไอ้เด็กนรกเด็กเด็กขอ ก็ผู้ใหญ่ บริหารประเทศไม่ดีมันเลยมีเด็กแบบนี้ขึ้นมา แบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนอันนี้เป็นประโยคที่เด็ดมากนะครับคุณต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นแบบอย่างที่ดีวันนี้ผมเป็นเกษตรกรผมก็เป็นแบบอย่างให้คนที่เขาปลูกโกโก้แบบผมเนี่ย ผมก็เป็นเกษตรกรเหมือนคนอื่นๆผมก็ ปลูกโกโก้เหมือนท่านแต่สิ่งที่ผมทำได้ดีกว่า ก็คือผมเนี่ย ทำเกษตรอินทรีย์แบบตั้งใจเลยตั้งใจเพราะอะไรครับการบริหารประเทศของอดีตผู้บริหารเก่าเนี่ย มันไม่ดีมันไม่ถูกใจผม นะครับมันทำให้เศรษฐกิจ ตกต่ำจะไปโทษท่านก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นภาไปเป็นภาวะทั้งโลกนะครับแต่ว่าภาวะผู้นำเนี่ยมันก็เห็นเห็นกันอยู่อย่าพยายามบิดเบือนข่าวเพราะการนำเสนออะไรเนี่ยมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนก็เห็นนะ ผมเองก็ทำโกโก้มายาวนานนะครับเริ่มตั้งแต่ปีห้าแปดจากข้าราชการ ที่เห็นแก่ได้ แนะนำให้เราปลูกแล้วเราก็ไม่ไม่มาดูแลไม่มาแก้ไขอะไรเลยทำให้ผมเนี่ยต้องมาเรียนรู้วิธีแก้ไขนะครับปรับปรุงพัฒนาให้มันดีๆขึ้นไปยิ่งๆไปนะครับและที่สำคัญคือโกโก้มันเป็นอาหาร อย่าไปกังวลว่ามันจะขายไม่ได้ วันนี้เกษตรกรส่วนใหญ่มักพูดเสมอติดปากเลยปลูกโกโก้ไม่มีที่ขายปลูกโกโก้ไม่มีที่ขายแล้วไง เห็นเห็นเห็นของผมไหม ปลูกโกโก้ผมสร้างที่ขายเลยนะครับคุณต้องมีแนวคิดที่เป็น growth mindset อะ growth mindset ก็คือพร้อมเติบโตครับ อันนี้สำคัญมาก เด็กไทยส่วนใหญ่ไม่มี growth mindset ครับเราเชื่อแบบเดิมๆแล้วเวลาเด็กแบบผมเนี่ยมี growth mindset เราต้องการพัฒนาเราต้องการเติบโต มันคุมยากคนพวกนี้มันจะทำให้ชาติบ้านเมืองเจริญผมคนเดียวสามารถเปลี่ยนแปลงวงการโกโก้นะครับ ผมคนเดียวนะถูกนักวิชาการสามคนนะรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะฟ้องนะ ขึ้นไป สาบานต่อหน้าบัลลังก์เขายังกล้าโกหกเลย ผมไปเผชิญมาแล้วนะครับสิ่งที่ลำบากลำบนในวงการโกโก้ผมไปมาแล้วนะแล้ววันนี้นี่คือยุคศิวิไลของวงการโกโก้แล้วนะครับ วันนี้ เราจะได้ทำเกษตรปลอดภัย อย่า innocent นะครับอย่าบอกว่าทำเกษตรอินทรีย์ประเทศไทยมันทำอินทรีย์ยากนะครับแต่เราทำเกษตรปลอดภัยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ทำเกษตรปลอดภัยนะเขาไม่ใช่อินทรีย์นะเป็นเกษตรปลอดภัยเคมีเขาใช้เป็นถูกต้องเขามีนักวิชาการมาควบคุม ฉีดยังไงให้ปลอดภัยไม่ใช่ฉีดเพื่อให้รวยนะครับคนไทยพอเศรษฐกิจไม่ดีเป็นหนี้เยอะมันต้องการรวยเร็วๆพอรวยเร็วๆก็ฉีดสารเคมีเร็วๆเร่งเร็วๆดินมันก็เสียเร็วจุลินทรีย์ในดินตายหมดดินแข็งดินเปรี้ยวก็เป็นปัญหาที่ยาวนานหมักหมมมาและที่สำคัญคือเราเป็นเครื่องมือของต่างชาติครับเราจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวกันเก่ง วันนี้เนี่ยผม ทำเกษตรมา เป็นปีที่แปดแล้วนะผมจะไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวถ้าใครมาเที่ยวที่วิสาหกิจผู้ปลูกและแปรรูปโกโก้จังหวัดชุมพรจะเห็นต้นโกโก้ที่ไม่ได้เป็นเชิงเดี่ยวนะครับต้นโกโก้ของผมเนี่ย ก็จะปลูกแซมกับใบโหระพานะครับใบกะเพรา มะนาวขิงข่าตะไคร้กล้วยนะอันนี้คือในป่าโกโก้ผมเนี่ยผมจะปลูกพืชหลากหลายและพืชทุกชนิดที่ผมปลูกสามารถเอามาขายในคาเฟ่ได้หมดเลย มะละกอมะนาวพริกนี่ใช้ประจำก็ปลูกไปเลยไม่ใช่ต้องปลูกแต่โกโก้แล้วจะรวยเห็นไหมครับผมมีคาเฟ่มะนาวขายในคาเฟ่ผมได้มะละกอทำส้มตำขายได้เวลาคนมากินอุ้ยมีอาจารย์ป๊อปมีเมนูส้มตำด้วยมีมีส้มตำทอดมีเมนูส้มตำทอดเห็นไหมครับ มีน้ำมะนาว ไม่ใช่มนุษย์หนึ่งคนมันตั้งใจจะกินแต่โกโก้อย่างเดียวคุณต้องเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยว่า มนุษย์หนึ่งคนน่ะไม่ได้ตั้งใจจะกินแต่โกโก้อย่างเดียวหรอกเขาต้องการความหลากหลายเหมือนกับประชาธิปไตยเขาต้องการความหลากหลายอย่าบังคับให้เสพอย่าบังคับให้ดู โลกมันเปลี่ยนวันนี้ เห็นไหมครับว่าสื่อหลายช่องบิดเบือนข่าวไม่ได้แล้วนะครับแล้ววันนี้หลายช่องก็นำเสนอข่าวไม่ดีอ่ะคนไทยเบื่อกับการบริโภคข่าวไม่ดีมายาวนานวันนี้ข่าวอะไรดีๆฟังแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเขาจะเลือกไปฟังผมไม่ฟังข่าวไม่ดีเลยนะผมจะเลือกฟังแต่สิ่งดีๆทำยังไงให้ชีวิตมันดีทุกวันอันนี้สำคัญที่สุดนะครับแล้ววันนี้นะพื้นฐานของมนุษย์ทั้งโลกนะครับเขาอยู่บนความดีนะแม้กระทั่งโจร ขโมยเขาขโมยเพื่ออะไรเขาก็ขโมยเพื่อไปเลี้ยงครอบครัวเขานะครับหรือนักก่อการร้ายก่อการร้ายไปทำไมก่อการร้ายเพื่อให้กลุ่มของเขาได้ประโยชน์เห็นไหมครับมันจะดีดีฝั่งไหนดีฝั่งเขาหรือดีฝั่งเราวันนี้เราก็ต้องชั่งนะ อี พี นี้เนี่ยพูดถึงอนาคตโกโก้ที่มันจะก้าวไกลไปยิ่งยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าผู้นำประเทศเราเนี่ยเก่งเรื่องน้ำมันมากนะครับ ผมไม่รู้ว่า ท่านสวจะโหวตให้พิธานเป็นไหมแต่ประชาชนโหวตมาแล้วนะซึ่งผมก็เป็นฉันทามติแล้วเขาก็รวมพรรคได้สามร้อยกว่าเสียงมันชัดเจนมากนะครับ ใครที่ไม่เคยสร้างประโยชน์ให้ประชาชนเลยนะครับ มีมาเพื่อ เอาเงินภาษี คุณคุณก็รู้ว่าชีวิตมันสั้นและเดี๋ยวคุณก็ตายคุณเอาเงินที่คุณได้มาอย่างยาวนานแปดปีเนี่ยคุณแบ่งให้กับคนข้างล่างตัวเล็กๆไหมนะครับคุณลองมาทำนโยบายเกี่ยวกับรถเมล์ไหมคุณมาลองทำนโยบายเกี่ยวกับรถไฟทุกจังหวัดไหมนะครับ การ คมนาคมที่มันง่ายขึ้นลดปัญหาภาวะเรือนกระจกได้ไหมมันง่ายนะครับถ้าหากว่าเรามีขนส่งมวลชนที่ดีรถจะไม่ติดแบบนี้ไม่ต้องทำถนนสองสามชั้นอันนี้มันเป็นการวางวางยุทธศาสตร์ประเทศทั้งหมดเลยแต่วันนี้ถ้านำไม่ดีมันก็วางเพี้ยนๆแบบนี้แหละครับ ผมทำโกโก้มาเนี่ยผมก็มียุทธศาสตร์ในการวางแผนการแปรรูปโกโก้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนที่สำคัญคือ แปรรูปเสร็จแล้วต้องไปขายให้เป็นเกษตรกรส่วนใหญ่ ตั้งใจจะปลูกอย่างเดียวปลูกแล้วคุณไม่รับผิดชอบตัวเองเมื่อคุณไม่รับผิดชอบตัวเองแล้วใครจะรับผิดชอบคุณล่ะ วันนี้ผมเป็นตัวอย่างนะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แล้วนะไม่เคยเรียกร้องกับใครนะครับแก้ปัญหาแก้ปัญหาไม่แก้ตัวนะครับทำไปถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ก็เป็นเรื่องของการจัดการปัญหาเวลาเราทำเราจะมีปัญหาใหม่ทุกๆวัน แต่เราจะจัดการกับมันยังไงผมเลือกจัดการปัญหาโกโก้มีปัญหาทุกวันไหมมีทุกวันขายดีก็เป็นปัญหาขายไม่ดีก็เป็นปัญหาแต่ผมเลือกขายดีและมีปัญหาดีกว่านะครับตอนนี้ ชุมพร เราทำสินค้าเป็นของฝากตัวใหม่เลยนะก็คือนามะช็อกโกแลตชุมพรถ้าผ่านมาจังหวัดชุมพรอย่าลืมนะครับแวะมาหาพีโก้โกโก้ชุมพรซึ่งเป็นร้านของวิสาหกิจชุมชนที่อาจารย์ป๊อปก่อตั้งขึ้นมานะครับกับผู้ถือหุ้น ยี่สิบสาม คนนะครับไม่ได้มากมายเลยคือผมเลือกคนที่เขารักและศรัทธาและไว้ใจนะครับก่อตั้งธุรกิจขึ้นมาด้วยความโปร่งใสเราใช้ระบบคอมพิวเตอร์คุมทั้งหมดนะซื้ออะไรไปเท่าไหร่เงินจะออกเหมือนกับบริษัทเลยผมก็ใช้ตรงเนี้ยกำลังเรียน เอ็ม บี เอ และในอนาคตผมเชื่อว่า พีโก้มันจะเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แน่นอนนั่นคือเป้าหมายเล็กๆที่ผมวางไว้เพราะเด็กคนหนึ่งนะครับไม่มีทุนต้นทุนเท่ากับติดลบพ่อผมเสียตั้งแต่เด็ก นะครับมีเงินทุนที่ไปยืมพระมาเพียง สามพัน บาทผมทำได้ขนาดนี้เนี่ยผมถือว่าผมมาได้ไกลมากๆแล้วนะครับแล้ววันนี้เป็นเรื่องที่ดีใจที่สุดนะครับที่ประชาธิปไตยสิ่งถูกต้องมันขึ้นมาอยู่บนดินได้สิ่งถูกต้องมันทำให้ชาติบ้านเมืองพัฒนานะครับและนี่คือยุคของเกษตรที่ก้าวไกลนะครับเราจะได้กลับมารักน้ำรักดินรักป่าของไทยนะครับเรื่องคาร์บอนเครดิตผมเชื่อว่า คนจะหันมาปลูกต้นไม้มากขึ้นและผมเชื่อว่าวงการโกโก้จะพัฒนาขึ้นไปอีกแบบ เราคิดไม่ทันเลยเพราะว่าผมมีโอกาสได้คุยกับว่าที่นายกไปหลายครั้งมากนะครับเพราะท่านเก่งเรื่องของน้ำมันน้ำมันเพราะท่านทำจากรำนะครับไปทำน้ำมันรำข้าวจนให้เติบโตและเหมือนกันครับโกโก้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นพืชน้ำมันนะโกโก้คือพืชน้ำมันนะครับไม่ได้มีน้ำมันน้อยกว่าปาล์มน้ำมันนะไม่ได้น้อยกว่าน้ำมันรำข้าวหรือว่าถั่วเหลืองนะครับและเป็นไขมันที่ดีด้วยเป็นไขมัน เอช ดี แอล ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยู่กับทองคำนะครับคนไทยอยู่ในคำว่าสุวรรณภูมิเราปลูกพืชที่มันเป็นทองคำนะครับแปรรูปโกโก้กินกันทั้งโลก อย่าตกใจเลยที่โกโก้มันมีตลาดที่กว้างแต่เราไม่สร้างตลาดวันนี้ผมสร้างตลาดผมเลยมีวันนี้นะครับ อี พี นี้ก็พูดเยอะเกินไปแล้วนะครับสุดท้ายฝากประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ท่านที่ทำเกษตรนะครับและมีปัญหาเรื่องของราดำไฟทอปธอร่านะครับเกี่ยวกับ ปัญหา พืชทุกตัวนะครับเกษตรที่แก้ไขไม่ได้นะครับผมร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมพรแล้วก็นักวิชาการ นวัตกรรม พืชของแม่โจ้นะครับดรโกนะครับก็ไปดูในช่อง ดรโกปากน้ำนะครับท่านจะมาเป็นวิทยากรนะครับช่วยเหลือเกษตรกรแก้ปัญหาเรื่องราดำแล้วก็การใช้สาร เคมีอย่างไรให้ปลอดภัยนะเป็นนักวิชาการจาก ศูนย์วิจัยนานาชาติพืชของแม่โจ้นะครับก็คือท่านเป็นนักวิชาการที่ยังดำรงตำแหน่งนะไม่ได้เป็น อดีตนักวิชาการนะครับเป็นคนปัจจุบันเลยแล้วก็ได้มาร่วมกับผมเนี่ยครับเพราะว่าตอนนี้โกโก้เนี่ยมันพัฒนากันเยอะทำกันเยอะผมก็เลยต้องปลูกในปริมาณที่มากพอเราปลูกในปริมาณที่มากก็ต้องมีคนที่มาช่วยแบบนี้นะครับ วันที่หกเดือนหน้านะหกมิถุนาให้รีบลงทะเบียนนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่งอันนี้เบอร์นะครับที่จะมาร่วมกิจกรรม เกษตรปลอดภัยนะครับเกษตรปลอดสารเกษตรปลอดภัยนะครับโดยดรโกนะครับสถาบันวิจัยเกษตรนานาชาติแม่โจ้นะครับมาจัดงานนี้ร่วมกับวิทยาลัยเกษตร เทคโนโลยี เกษตรชุมพรนะครับแล้วก็มีผมอาจารย์ป๊อปนะครับเป็นวิทยากรร่วมนะครับงานทั้งวันนะครับเราก็จะพาชมแปลงที่เป็นทุเรียนเป็นท็อปลงไปแก้ยังไงนะครับราดำใบม้วนแก้ปัญหาแมลงพืชยังไงก็คือเต็มวันนะครับก็มีค่าลงทะเบียนนะครับเป็นอาหารกลางวัน สองร้อยบาทนะครับตรงนี้ให้กับทางมหาลัยทั้งหมดเลยเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับทางมหาลัยนะครับผมไปใช้อาคารของมหาลัยเพื่อจะมาทำสัมมนาเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องทุเรียนนะครับตรงนี้ก็ทำให้ งานนี้มันมี เรื่องราวดีๆนะครับก็ฝากผ่าน อี พี นี้ไปนะครับสำหรับคนที่จะมาร่วมกิจกรรมเกษตรปลอดสารอีกครั้งหนึ่งเบอร์นะศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า ห้า หก หก หนึ่งโทรหาผมเลยนะรับสามสิบท่าน รับสามสิบท่านนะครับท่านละสามร้อยบาทนะมาร่วมกิจกรรมเรียนรู้เกษตรปลอดภัยนะครับเกษตรปลอดสารเกษตรปลอดภัยทำอย่างไรนะครับมีวิทยากรสามท่านหนึ่งนั้นก็เป็นผมด้วยนะครับก็ใช้ อี พี นี้ประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับดีใจกับประชาธิปไตยแล้วก็ดีใจกับวงการโกโก้นะครับโกโก้ก้าวไกลแน่นอนครับสวัสดีครับทุกคนครับขอบคุณมากๆครับ